เสร็จแล้วนะสติกเกอร์ใหม่ไฉไลกว่าเดิม ไม่ใช่สติกเกอร์ลายของดาราคนไหนนะครับ อันนี้เป็นสติกเกอร์ของกทมครับ ติดมาแล้วกว่า 20 ปีกทมเปลี่ยนสติกเกอร์ Bangkok ใหม่ ประเดิมสกายวอล์กปทุมวันกรุงเทพมหานครติดสติกเกอร์ใหม่บนคานรางรถไฟฟ้า จุดบริเวณทางเชื่อมเหนือสกายวอล์กแยกปทุมวัน แทนที่สติกเกอร์เดิมซึ่งติดอยู่มานานกว่า 20 ปีจนมีสภาพซีดจาง ข้อความลบเลือนไม่สวยงาม จากกรณี เพจ Facebook นะครับ Bangkok Sightseeing ได้มีการโพสต์ภาพ Skywalk แยกปทุมวัน ซึ่งเป็นจุดเช็คอินของชาวต่างชาติ ถ่ายภาพร่วมกับป้ายข้อความว่า ภาพ เดิมๆนะครับคือ Bangkok City of Light นะครับ นครแห่ง ชีวิตชีวาอะไรประมาณนี้นะครับ โดยระบุข้อความว่าด่วนเลยครับกทม เราอายนักท่องเที่ยวเหลือคำว่าแบงตัวเดียวแล้วตอนนี้ ฝั่งนี้คนจะมาถ่ายรูปพอเห็นตัวหนังสือขาดก็เดินหนีไปรอต่อคิวอีกฝั่งหนึ่งจนเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลอันนี้หมายเหตุนิดนึงครับว่าคำว่าแบงคำเดียวเนี่ยเป็นสแลงนะครับ ไปหาดูเอาแล้วกันนะครับว่าแปลว่าอะไรสนุกมากครับ ในเวลาต่อมาครับนายเอกวรัญยูอมรปานนะครับ โฆษกของกรุงเทพมหานครชี้แจงว่าขณะนี้กรุงเทพมหานครกำลังทำความสะอาด เพื่อเตรียมติดสติกเกอร์ใหม่บนคานรางรถไฟ จุดบริเวณทางเชื่อมเหนือสกายวอล์กแยกปทุมวัน เนื่องจากสติกเกอร์เดิมซึ่งติดอยู่มานานกว่า 20 ปีมีสภาพซีดจางข้อความลบเลือนหายไปนะครับ ไม่สวยงามแล้วก็มีการซึมเข้าไปในเนื้อปูนทำให้การดำเนินการค่อนข้างใช้เวลา จึงขอให้ประชาชนมีความเข้าใจหากพบเห็นสภาพที่ไม่สวยงามในช่วง 1 วันหรือ 2 วันนี้นะครับกทมจะเร่งติดสติกเกอร์ที่มีข้อความและดีไซน์ใหม่ สะท้อนอัตลักษณ์ของกรุงเทพมหานครที่ได้ออกแบบไปแล้วทันทีไม่ทราบใครออกแบบนะครับ เพื่อให้เสร็จเรียบร้อยและสวยงามภายในวันศุกร์ ที่ 31 พฤษภาคมปีนี้นะครับ ในกรณีวงเล็บไว้ว่ากรณีไม่มีฝนตกในพื้นที่ติดตั้ง ซึ่งก็คงคาดการณ์ลำบากเหมือนกันนะครับ เตรียมต้อนรับการเข้าสู่งานเทศกาล Pride Month โดยกทม เป็นจุดหมายปลายทางที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทุกมุมโลกที่หลั่งไหลเข้ามาร่วมงานในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ ซึ่งจุดนี้ถือว่าเป็นจุดเช็คอินอีกแห่งหนึ่งเวลานักท่องเที่ยวเข้ามาเช็คอิน เข้ามาเที่ยวที่กรุงเทพมหานครก็จะถ่ายรูปเหมือนเราไปถ่ายรูปไป ปารีสก็ไปถ่าย หอไอเฟลอะไรเงี้ยนะครับ จะเป็นอย่างไรนั้นขอให้ติดตามและเห็นไปพร้อมๆกันเลยวันนี้และหลังจากนี้จะทยอยติดที่จุดอื่นๆต่อไปด้วยนะครับ ล่าสุดครับกทมติดตั้งสติกเกอร์ที่มีข้อความและดีไซน์ใหม่สะท้อนอัตลักษณ์กทมที่ได้ออกแบบไว้เสร็จเรียบร้อยและสวยงามเสร็จแล้ว1ด้าน ก็รอกันต่อไปนะครับ ต่อไปนี้ก็คงจะติดอีกด้านหนึ่งให้เสร็จภายในวันรับเงินเดือนเนี่ยแหละครับ 31 พฤษภาคมปี 67 นะครับ ก็เตรียมต้อนรับ งานเทศกาล Pride Month จะเป็นอย่างไรก็ติดตามกันต่อไป ก็ไม่ทราบกันครับว่ามีเกณฑ์ตัดสินไงว่า อันนี้ควรจะติดตั้งใหม่ได้แล้ว หรือว่าจะต้องให้ เพจในโซเชียลเขาร้องกันไปหรือว่าอันนี้มีอายุความ5ปีถ้าอยู่ได้30ปีก็อยู่ไป30ปีอะไรเงี้ยครับก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงถ้าสมมติว่า กรุงเทพมหานครมีการเปลี่ยน อะไรเปลี่ยนสโลแกนเปลี่ยนแบบ motto เปลี่ยนคำคมอันใหม่เราก็ไม่เปลี่ยนหรอครับหรือยังไงครับเรื่องนี้ ก็ คุยกันมานะครับใครมีคอมเมนต์ยังไงก็แล้วแต่นะครับกรุณาก็คอมเมนต์กันมานะครับใช้ข้อความสุภาพแล้วก็อย่าใช้อารมณ์นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามข่าวดังครับ